กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกินเนื้อย่างใครอยู่ฝั่งกรุงเทพตะวันออก save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยผมจะไปกินที่ร้านเนื้อล้วนๆแถวกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ร้านจะอยู่ตรงแถวที่มีปั๊มปตท.2ฝั่งเป็นฝั่งขาออกจากกรุงเทพร้านจะอยู่ตรงนี้เลยเจอแล้วร้านเนื้อล้วนๆเดี๋ยวเราเข้าร้านไปดูกันเลยดีกว่ามาถึงหน้าร้านก็จะมีเมนูตั้งอยู่นะแล้วก็ร้านนี้เขาปิดวันจันทร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงเข้าไปดูในร้านกันเลยเข้ามาในร้านนะฮะโอ้โหบรรยากาศนี่นึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นบรรยากาศประมาณร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นเลยนะจุดเด่นของร้านนี่คือเจ้าของเขาลงมาดูแลลูกค้าเองก็จะมีทั้งโซนนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งบาร์แบบนี้เรามาดูเมนูแล้วก็ราคากันดีกว่าราคานะฮะเขาก็จะเป็นเซตนะมีเนื้อหลายๆแบบมีตั้งแต่400 500 600จนถึงเป็นพันก็มีพวกเครื่องเคียงต่างๆข้าวผัดมันเนื้อนี่อร่อยมากจะบอกว่าร้านนี้คนที่ไม่กินเนื้อก็มาได้นะเพราะเขามีเมนูที่ไม่ใช่เนื้อแล้วก็ถ้าไม่มีความรู้เรื่องเนื้อก็บอกให้เขาจัดมาให้ได้ขออร่อยอร่อยสั่งอาหารไปเสร็จก็นั่งดูวิวดูอะไรไปแหมเขาคุมธีมดีนะเนื้อล้วนๆเนี่ยพวกการตกแต่งเคาน์เตอร์บาร์โอ้โหมีเหมือนเป็นเหล้าบ๊วยมีอะไรด้วยนะเครื่องดื่มก็มาครบเซตเลย